นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานวดนวๆหงงานกันออและปู้งต้งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลือ Power สวัสดีท่านผู้สมวันนี้่ฮากามาเบิ่งข้าวๆเกี่ยวกับทางธานาคารถือว่าในมีการยุยติการบริการหรือว่ายุติการเหตุธุรกิจอยู่ที่ประเทศลาว โดยท,ที่ทางธนาคารที่เขากล่าวมาหนี่แมนเป็นธนาคารของประเทศไทยทั้งหมดเจา้าอิงตามแรงข่าววันที่11สิงหาสมงพาสํสามาสำนักง,งานปกป้องเงินฝากธนาคารแห่งสซบบลาวถือว่าเพิ่นเองก็ได้ออกแจงการสบับเด็กที่17ทับ,บง,งว่ารวยการสินสุดการเป็นสมาชิกข,ของสำนักง,งานปกป้องเงินฝากของสาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศไทยหรือยุติการ ดำเนินกิจการจำนวนสีแห่งประจำอยู่ที่นะครเวียงจันทร์คือธานาคารทหารไทยเวียงจันทร์ CIB ไทยสวรรณเขตกรุงศรีอยุธยาและปากเซกรุงเทพโดยทางสำนักง,งานปกป้องเงินฝากได้แ,แจ้งถึงผู้ฝากเงินที่ฝากเงินไว้นำทางธานาคารธุรกิจที่เป็นสม,มาชิก ของสำนักง,งานปกป้องเงินฝากสำนักง,งานปกป้องเงินฝากได้ออกหนังสือแจ้งเพื่อ,อยังยื่นเกี่ยวกับการสินสุดการเป็นสมาชิกของสำนักง,งานปกป้องเงินฝากให้สาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศจำนวนสีแห่งที่ได้ยุบเลิกกิจการด้วยความสมัครใจเนื่องจากสำนักง,งานใหญ่ขอมมรนดาสาขาธนาคารธุรกิจดังลกาได้มีการปรับปรุงยุทธศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาส่วนสาขานครวมิงจันทร์ได้สินสุดการเป็นสมาชิกตามหนังสือแจ้งสบับเด็กที่113งสทับโซโปรงอโลวันที่12พฤศจิกายน2021 2ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาส่วนสาขาสวรรคเขตได้สินสุดการเป็นสมาชิกตามหนังสือแจ้งสบับเด็กที่เกสทับโซโปรงอโลวันที่17ตุลาคม2 0 2 2 3 ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนสาขาเวียงจันทน์ในสินสุดการเป็นสมาชิกตามหนังสือแจ้งสบับเลขที่10ทับอปองลงวันที่4กรกฎาคม2 0 2 3 4. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาปากเซในสิ้นสุดการเป็นสมาชิกตามหนังสือแจ้งสบับเลขที่16ทับอปองลงวันที่9สิงหาคม2 0 2 3ระยะที่ผ่านมา สาขาธานาคารธุรกิจเหล่านี้ได้ออกแก้งการถึงผู้ฝากเงินเพื่อหับเงินฝากของตนคืนซึ่งผู้ฝากเงินส่วนใหญ่ในดำเนินการปิดบัญชีเงินฝากด้หับเงินฝากของตนคืนจากธานาคารที่เกี่ยวของเป็นที่เร e ียบห้อยแต่มีผู้ฝากเงินจํานวนหนึ่งยังบได้เข้ามาพัวพันเพื่อดําเนินธุรกรรมเงินฝากของตนสน,นันธานาคารที่เกี่ยวของจึงได้โอนบัญชีเงินฝากที่บบมีการเคลื่อนไหว ทีต่ำกลัวหกปีลงมาไปฝากไว้นำธนาคารธุรกิจอื่นดังมีรายละเอียดดังนี้ 1. ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนสาขาคนครวิจันร์ได้โอนเงินฝากให้ทางธนาคารหววพัฒนาจำกัดเป็นผู้คุ้มข้อง 2. องธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนสาขาสวรรคเขตได้โอนเงินฝากให้ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนสาขานครวิจันร์เป็นผู้คุมข้อง 3. ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนสาขาเวียงจันทร์ไดโอนเงื่อนฝากให้ทางธนาคารพัฒนาเล้าจำกัดเป็นผู้คุ้มครอง 4. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาปากเซีไดโอนเงื่อนฝากให้ทางธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขานครเวียงจันทร์เป็นผู้คุ้มครองสำหรับบัญชีเงืนฝากที่บมีการเคลื่อนไหวเกินหปีขึ้นไปไดโอนให้ทางธนาคารแห่งโซบปลาา สืบต่อคุมครองตามระเบียบการสนันสำนักง,งานปกป่องเงินฝากในนามเป็นผู้ปกป่องสิทธิและผลประโยชน์อันสอบทมของผู้ฝากเงินจึงขอแจ้งมายังผู้ฝากเงินที่มีเงินฝากนำสาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศสี่แห่งสาบวาเงินฝากของทานทีไดโอนให้ทางธนาคารอื่นสืบต่อคุมครองอยังในรับการปกป่องจากสำนังงานปกป่องเงินฝากตามระเบียบการ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปพวกพับกับทางธนาคารธุรกิจที่หับคุ้มครองบัญชีเงินฝากของทานได้ในเวลาเปิดให้บริการลูกค้าเพื่อขอหับเงินฝากของตนขึ้นหรือสามารถสืบต่อใส่บริการฝากเงินกับทางธนาคาร,รานั้นตามความสมัครใจสําหรับส่วนรายละเอียดทันใดทีต้องการอยากสอบถามขอมูลเพิ่มเติมแมนติดต่อ เบอร์ด่วนหรือว่าไซดด่วนในทีเบอร์ 1. นึหาหรือโทร0 2 1 3 3 0 0 0ห่านหาในมงรัฐการเจ้าในเมื่อบอกเกี่ยวกับเรื่องทางธนาคารเนี่ยเขาก็ัมาสืบต่อเบืองอัตราเด็กเปลี่ยนประจำวันที่2ส 3, เดือน8ปดสองันเสาสามกันเบื้องทางผสมเพราะว่าเงื่อนนี่ก็ถือว่ายังพงอ่อนคาต่อเนื่องสำหรับเงืนกีบเาวาแต่าหากเปรียบเทียบสซเงื่อนตาต่างประเทศโดยเฉพาะ อัตราเลรเปลี่ยนวันที่28พค3จากทางธนาคารการค้าต่างประเทศเล่ามหาสนุนเพิ่นกามีอัตราสื่ออยู่ที่อ่ตาตัวนี้มันฮับเปรียบเทียบใซนเงินบาทด้วยเทพโซมไทยบาทเนาะสนันว่าอัตราสื่อของเพิออ 61. 61. ร์น UTA หาเจ็ดแปดจุดหกสิบเอ็ดหรือว่าหาหอยเจ็ดสิบแปดจุดหกสิบเอ็ดกีบต่อหนึ่งบาทถ้าหากว่าเพิ่นขายเพิ่นก็ขาย UTA หาหอยแปดสิบสี่จุดสี่กีบต่อหนึ่งบาทส่วนว่าอัตราเลรเปลี่ยนระหว่างเงิน US อลลาร์ ola, หรือว่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกา 1, 1, 1 dollar, นึ่งหนึ่เนาอะเรียกว่าดอลลาร์เท่ากับ194เกพันสหอยเก่าสิกีบถ้าตัวนี้เป็นการซื้อเด้อถ้าหากว่าขายก็ายเป็นตกอยู่ทีสิบเ่าพันหกหสิกีบต่อดนล่าร์ส่วนว่าเงินจีนเนาะทนาผสม้มตัวนี้เขาเปียบเทียบสิงเงินจีน1กีบเดี๋ยวนี้อ่าข้อตัวท่าผสผม้ชม1หยวนเท่ากับ2,6 9 9เก่าเก่า กีบต่อหนึ่งยวนอัตราซื้อเรื่อส่วนว่าอัตราขายตกอยู่ที่สองพันเจ็ดหอยเส้าหกกีบต่อหนึ่งยวนนี่ที่ว่าเป็นอัตราเลขเปลี่ยนของทางธนาคารการขา่าต่างประเทศเรามหาสุนกับเฮดไฮฮ่องนะครับคู้ว่าสําหรับอัตราเลขเปลี่ยนเงินกีบของเฮาเนี่ยังคงอ่อนค่าเดี๋ยวนี้ที่ว่าอัตราการซื้อเกือบหอดหกศู 60, นย์นะท่านผู้ชมหกศูนย์ 60, นี่ก็คือแมนหกหอยกีบนะ,ะต่อหนึ่งบาท พะเงินบาทแต่ว่าเปิดขายนี่ก็สิประมาณกเกือบกเกือบหอดแล้วยังอีกประมาณ16กีบก็แมนหอดอ่านห0หอยกีบต่อ1บาทโอ้บ่ธรรมดาก็คือว่านี่แมนการออนคาหรือว่าเงินฝือของเงินกีบเราข่าวดีข่าวด่วนของฟรียังมีในโลกขอเชิญส่วนทุกคนไปขี่รถเม์ฟรีถูกสายทางภายในนำรัฐอิสาหกิรมรถม์ได้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งส่งเสริมการน,นำใส่คนส่งสาธารณะวันที่2ิสามสิงหาคม2ศสา เรือคำนับหับตอนวันมหาไซส,สนะของปวงส่วนเล่าว,วันหยุดอำนาจนะครวิ่งจันทร์ในส่งเสริมและมีนโยบายบริการรถเม์สาธารณะฟรีภายในตัวเมืองนครวิ่งจันทร์อย่าลืมเพียงแต่หนึ่งมือเท่านั้นในการทีขี่รถฟรีภายในนครวิ่งจันทร์เสาสามสิงหาวันมหาไซของปวงส่วนลาาขอบใจที่ทานเขามาหับสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อดมินด้วยการกด subscribe